สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนะคะ ตามหัวแคปชั่นเลยค่ะ วันนี้มาดูนะคะ วิธีการฉีดฮอร์โมนซูปิแฟกนะคะ เพื่อกระตุ้นความสมบูรณ์เพศทั้งไข่แล้วก็น้ำเชื้อของ พ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังบดในส่วนของยาเสริมฤทธิ์นะคะ ยาเสริมฤทธิ์ก็คือดอมพอริโดนนะคะ ใช้ ห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ โกลงเนี่ยนะคะ วิธีการใช้คือใช้วิธีการบดอย่างนี้นะคะ ห้ามตำนะคะ ยิ่งตำครกครกโกลงบดยาจะแตกนะคะ นี่ค่ะอ่านะคะ เวลาบดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือจะมีฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนซูวิแฟก
หลวงพ่อเอง
อ่าหรือชื่อยี่ห้อเรียกว่าซินโนแฟกนะคะ ตัวนี้ตัวเข้มข้นนะคะ
เดี๋ยวแม่มันไม่
จะต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ อันนี้คือสารละลายที่เราเจือจางแล้วนะคะ
อันนี้
นี่ค่ะ ตัวนี้คือเข้มข้นนะคะ ฮอร์โมนซูวิแฟกนะคะ แต่ชื่อการค้าเรียกว่าซินโนแฟกนะคะ โดยหนึ่งขวดนะคะ จะมีฮอร์โมนซูวิแฟกเนี่ยนะคะ สิบ มิลลิลิตร เนี่ยจะมีความเข้มข้นของฮอร์โมนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมนะคะ แล้วเราก็จะทำมาเจือจางนะคะ ดูดมาขวดนี้มาหนึ่งซีซีนะคะ มาเจือจางกับอ่ามาเจือจางในขวดนี้โดยใส่โดยใช้เป็นน้ำกลั่นนะคะ โดยใช้เป็นน้ำกลั่นด้วยก็จะเป็นสารละลายฮอร์โมนที่เข้มข้นเจือจางลงมานะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณนะคะ
มีจากนี้
อ่าจากตัวนั้นนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เห็นไหมคะ
มานั่นที่
ฮอร์โมนซูวิแฟกนะคะ สิบซีซีนะคะ มีความเข้มข้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมค่ะ เรานำมา นำสารละลายฮอร์โมน ซูวิแฟกเข้มข้น หนึ่งซีซีนะคะ มาเจือจาง
เอาขึ้นมาก่อน
ในขวดสารละลายเจือจางนะคะ ก็จะมี
คืออันนี้ก็ได้
ฮอร์โมนเจือจางอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ขึ้นรถรถเนี่ย
ไมโครกรัมนะคะ ดูดมา ดูดฮอร์โมนมา หนึ่งซีซี ผสมกับน้ำกลั่นอีก เก้าซีซีนะคะ ก็จะนี่ค่ะ การเจือจางฮอร์โมนนะคะ หรือเตรียมสต็อกฮอร์โมนนะคะ
หลุมแม่ได้ได้เลย
ซู ซูวิแฟก หนึ่งซีซี มีความเข้มข้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไมโครกรัม ผสมน้ำกลั่นนะคะ เก้าซีซีนะคะ บวกซูวิแฟก หนึ่ง หนึ่งซีซี จะเป็น สิบซีซีนะคะ
เดี๋ยวขึ้นหมดแล้ว
สารละลายซูบิแฟก สิบซีซี มีความเข้มข้นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อืมอืมใส่ไปเลย
ไมโครกรัมค่ะ สารละลายซูวิแฟก หนึ่งซีซีมีความเข้มข้นนะคะ
มันจะมาสู้
เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไมโครกรัมต่อสารละลาย ฮอร์โมน หนึ่งซีซีนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังดูดสารละลายฮอร์โมนนะคะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันเอส เอสเอสเอส
อ่า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดปลาหมอนะคะ เราดูวิธีการฉีดปลาดุกไปแล้วนะคะ วิธีการฉีดปลาหมอ ปลาหมอจะเป็น
ห้าซีซี
อ่าปลาที่มีเกล็ดนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมสารละลายฮอร์โมนนะคะ เพื่อฉีดปลาหมอนะคะ ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ฉีดแค่ สิบ ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่งกิโลกรัม
มีความเข้มข้น
ส่วนแม่นะคะ เพศเมียนะคะฉีดทั้งหมด ยี่สิบ ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ค่ะ
ตัวนี้เยอะตัวเยอะกัน
สวัสดีค่ะคุณสมมุ่งกำลังดูอยู่ครับยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพัชราพร สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆที่ติดตามนะคะตอนนี้เราก็เตรียมสารละลายสารละลายอ่าในส่วนของเราเตรียมฮอร์โมนนะคะอันนี้ฉีดพ่อหรือแม่คะ
แม่
แม่นะคะ
แม่แม่กัน
นี่ค่ะตอนนี้ก็ นี่ค่ะกำลังบดนะคะบดในส่วนของสารเสริมฤทธิ์นะคะหรือว่าตัวมด
ยืมมันไม่ลง
ตัวโมทิเลียมเอ็มนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสารเสริมฤทธิ์นะคะจะช่วยในการกระตุ้นนะคะสำหรับแม่ที่ให้นมก็สามารถทานได้นะคะทานทานช่วงเช้าหลังหลังอาหารเช้านะคะนี่ค่ะวิธีการบดนะคะถ้ากดแรงๆมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะต้องค่อยๆกดนะคะค่อยๆบดไปทีละนิดนะคะ ห้ามตำนะคะเพราะว่าครกนี้ไม่ไม่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตำนะคะใช้วิธีการเป็นบดนะคะค่อยๆบี้ค่อยๆ
อืม
แต่มือเล็กแต่กลมกลิกได้ดูอยู่กันสองคน่นี้
บดนะคะ นี นะคะ
มือหน้าเลยนะสองคนนี้
น้องๆน่ารักค่ะน้องๆทีมนี้นะคะค่อนข้างขยันนะคะแล้วก็ส่งงานตรงนะคะ นี่ค่ะยิ้มหวานด้วยนะคะ รอยยิ้มพิมพ์ใจนะคะ ค่ะตอนนี้น้องก็กำลังบดโดยอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณนะคะ นี่ค่ะ เราฉีดปลาหมอนะคะปลาหมอวันที่แปดทับสิบเอ็ดนะคะตัวเมียนะคะห้าสิบตัวค่ะตัวละประมาณสองร้อยกรัมก็คือสองขีดนะคะสองขีดห้าสิบตัวอยู่ที่น้ำหนักประมาณสิบกิโลนะคะฉีดฮอร์โมนอยู่ที่ยี่สิบไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลกรัมนะคะน้ำหนักปลาสิบกิโลคูณยี่สิบแล้วก็หารด้วยในส่วนของอ่าฮอสารละลายฮอร์โมนที่มีอยู่หนึ่งซีซีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้านะคะก็ใช้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ซีซีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกลั่นอยู่ที่ อ่า แปดจุดแปด ซีซีนะคะแล้วก็ใช้สารเสริมฤทธิ์ทั้งหมดห้าเม็ดค่ะ ส่วนตัวผู้นะคะตัวผู้เนี่ยเราใช้อัตราส่วนสังเกตไหมคะว่าตัวผู้นะคะเราใช้เยอะกว่าตัวเมียนะคะก็คือสองเท่าอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวผู้ของปลาหมอนะคะน้ำเชื้อจะค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็มีน้ำเชื้อนะคะแต่อาจจะ
ดูนี่
อัตราการอัตราการผสมพันธุ์หรือว่าน้ำเชื้อเนี่ยมันก็จะมันจะต้องใช้อัตราส่วนที่เหมาะสมก็คือสองต่อหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยตัวตัวผู้เนี่ยน้ำตัวเล็กกว่านะคะน้ำหนักประมาณหนึ่งขีดก็คือหนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ส่วน ส่วนส่วนตรงนี้สามหก
หนึ่งร้อยตัวต่อน้ำหนักหนึ่งขีดก็ใช้เป็นสิบกิโลกรัมนะคะ
หกส่วนสามสิบ
แล้วก็ฉีดฮอร์โมนอยู่ที่สิบไมโครกรัมนะคะต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลกรัมนะ ก็จะใช้สารละลายฮอร์โมนนะคะเจือจางอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม ซีซีนะคะแล้วก็ใช้น้ำกลั่นอีกสาม เก้าจุดสามเจ็ดนะคะ ซีซีใช้ยาเสริมฤทธิ์หรือดอมพอริโดนอยู่ที่ห้าเม็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใครที่ อยากได้วิธีการคำนวณฮอร์โมนสามารถที่จะ
น้ำตั้ง
capture หน้าจอเมื่อกี้แล้วก็เอาไปดูได้เลยนะคะ
ห้าอ๋อ
หนึ่งเดือนเก้าจุดสาม
นี่ค่ะตอนนี้น้องกำลังเตรียมสารละลายฮอร์โมนนะคะ
อืมสี่ห้าสี่สี่
หลักๆก็จะใช้เป็นน้ำกลั่นนะคะ ค่ะ
สอง
เดี๋ยวเราไปฉีดในส่วนของปลาหมอนะคะ
สามเจ็ดสี่ไปเลยเนาะ สี่ไปเลย
สี่สิบ
ลองกัน
สี่เป็นหนึ่งสองสิบสามสามสิบ
ค่ะ
นั่นเนาะมันไปเรื่อยไปแล้วเนาะ
ไม่
อันนี้กลาง
มันเก้าเก้าสิบสามสิบ สี่สิบลดเล็ก
หลอด <coughs> หลอดเล็กลูก นี่ค่ะ
อืมเอาเร็วนะ ใส่ซี่ไปเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เรื่องของกันได้
โอเคค่ะวิธีการเตรียมสารละลายฮอร์โมนนะคะก่อนที่จะนำไปฉีดปลานะคะต้องมีการคนแล้วก็เขย่าเข็มตลอดนะคะเพื่อไม่ให้ยาในส่วนของอ่าในส่วนของสารเสริมฤทธิ์นะคะยาเสริมฤทธิ์เนี่ยมันนอนก้นนะคะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะมูฟค่ะ
ถึง ลด
สวัสดีค่ะปลาสวยงามนนทรีสวัสดีค่ะคุณสมพันธ์ค่ะ
ลองไปเลย มาหนังเกาเลยเดี๋ยวเอาไหมมา
มันไม่ว่าน้อง
ในรถอ่ะ ก็
ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดปลาหมอกันนะคะ ในส่วนของปลาดุกที่เราเคยดูกันก็คือจะฉีดบนเหนือในอ่าฉีดที่กล้ามเนื้อเหนือเส้นข้างตัวนะคะแต่ในส่วนของปลาหมอเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฉีดตรงไหนนะคะนี่พี่คะใส่นั่นไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ปีปีติ
เอาไม่ได้ก็
ในเออต้องใส่ในตู้เย็นนะคะในส่วนของสารละลายฮอร์โมนนะคะ วันนี้ทีมทีมเขาก็อุ๊ย จะไปแล้วอินเทอร์เน็ตจะหายไหม <laughs> เพราะเครื่องนี้ ไม่มี เราไปดูนะคะ รอลุ้นนะคะ ว่าเน็ตจะหายไหมนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้ ไวไฟ นะคะ อ่ะโอเควันนี้คนดูเยอะเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนี่ค่ะ อ่านี่มองเห็นไหมคะ เราซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นมือไหม ตัวผู้หรือว่าเมีย
นี่ค่ะ อันไหนตัวผู้ไหนตัวเมียคะ อ๋อโอเคอันนี้ตัวเมียนะคะตัวน้ำหนักประมาณสองร้อยกรัมนะคะที่เรานำมาฉีดนะคะ
ติ๊ก ติ๊ก
นี่ค่ะ นี่คือตัวผู้นะคะ
โอ้นี่แหละไม่เห็น
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตสวัสดีค่ะคุณสัมพันธ์ สวัสดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฉีดนะคะฉีดฮอร์โมนนะคะเพื่อกระตุ้นความสมบูรณ์เพศนะคะแล้วก็นำพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนะคะไป ทำการผสมพันธุ์ใน บ่อบ่อดินนะคะโดยใส่โดยใส่พ่อแม่พันธุ์ไว้ในกระชังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ วิธีการเตรียมสารละลายฮอร์โมนอ่าหลังหลังจากที่เราเตรียมสารละลายฮอร์โมนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดูดใส่หลอดนะคะโดยขั้นตอนการดูดใส่หลอดต้องมีการคนกวนนะคะแล้วก็ใส่หลอดเรียบร้อยแล้วก็ห้ามให้มันนอนก้นนะคะเราต้องมีการเขย่า นะคะ เขย่านะคะ อันนี้ก่อนฉีดนะคะเทคนิคนะคะถ้าก่อนฉีดนะคะมี ฟองอากาศแบบนี้นะคะมีฟองอากาศแบบนี้จะต้องไล่ฟองอากาศออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการฉีดนะคะ
ไอ้บุ้ง
ค่ะเดี๋ยวจะไปดูนะคะ นี่ค่ะ
ตรงนี้ขึ้นเลย อืม
นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้จะเป็นพี่ตีนะคะอ่า
อยู่ตรงนี้ก็ได้
พี่ตีจะฉีดนะคะ อ่าบริเวณใต้โคนคีบนะคะลงจากโคนโคนคีบหลังลงมานิดนึงนะคะนี่ค่ะ
ไอ้นี่
อ่าฉีดเท่าไหร่คะพี่
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสอง นะคะเพราะว่าน้ำหนักสองร้อยกรัมนะคะ นี่ค่ะ มีน้องๆฝึกงานมากันแล้วนะคะ นี่ค่ะจากวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรค่ะ อ่าฉีดได้สองที่นะคะตรงกล้ามเนื้อโคนคีบหลังกับตรงอันนี้พี่ตีฉีดตรงอ่าคีบคีบท้องนะคะ
ห้าเจ็ดสอง นี่ไง
แต่ต้องหาตำแหน่งเหมาะๆนะคะสอดเข้าไปใต้เกล็ดนะคะ
เดี๋ยวให้ดู ใช่
แล้วก็ค่อยๆฉีดนะคะไม่งั้นมันจะเข้าสู่อวัยวะของตัวปลานะคะเลยแนะนำให้เป็น น้องข้างบนดีกว่าข้างบนข้างบน เดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูว่า
มันมีน้องแบงถึงที่ส่วนน้องใส่ตรงนี้
อ่า
น้องแค่เอาในรถตามนั้นเลยนะ
นี่นะคะประมาณ เหนือเส้นข้างตัวขึ้นมานะคะอ่านี่เส้นข้างตัวแล้วก็ฉีดด้านบนนะคะเหนือเส้นข้างตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะฉีดเสร็จก็ถูๆเข้านิดนึงนะคะ อ่าฉีดทั้งหมด ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง ซีซีนะคะ
นี่ว่า
สอด
มือเดียว
เข็มเข้าไปใต้เกล็ดนะคะแล้วก็ค่อยๆฉีดนะคะเข้ามา ศูนย์จุดสอง นะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณอรัญญาสวัสดีนะคะ
อาจจะส่วน
ทักทายกันได้นะคะหรือใครมีคำถามอะไรสามารถถามเข้ามาได้นะ นี่ค่ะพี่ตีก็จะเป็นมือฉีดที่ชำนาญมากนะคะมือเพาะพันธุ์นะคะ เนี่ยฉีดเสร็จก็จะใส่ไว้ในลังนะคะ
ลองดู
เวลาที่เราจะฉีดนะคะเราก็จะทำการฉีดอ่า
แลกกันก็ได้
ฉีดพ่อหรือแม่พันธุ์ก่อนนะคะ เราจะไม่อ่าปนกันนะคะ
พอเต้มาก่อนเลย คุณจะต้องเหรอ
นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ
ถ้าเราไม่กดมันจะเป็นแบบนั้น ทำให้ดู ถ้าเราเราต้องกดเข้มเอ้ยกดเกล็ด
อ่าต้องกดเกตนิดนึงนะคะ นี่ค่ะโอ้ ได้เลย
ต้องคิดถึงนี้ประมาณนี้ใช่ไหมพี่จี
จ้ะ
นะคะน้องๆก็กำลังซ้อมนะคะซ้อมจับปลานะคะแล้วก็ซ้อมจับนะคะ
เอา ขึ้นที่สอง
นี่ค่ะ น้องๆนะคะเอามาแล้วนะคะคนนี้น้องนุกนะคะช่วงนี้เริ่ม action ขึ้นแล้วนะคะ น้องน้องกีตาร์ก็จะยิ้มเยอะขึ้นนะคะช่วงนี้
อยู่นั่นถึง
เนาะอ่าน้องๆฝึกงานจะอารมณ์ดีนะคะ
บุญ
นี่ค่ะคนนี้พี่ริวนะคะอาจารย์ริวนะคะผู้หล่อแล้วก็มา handsome ของกลุ่มบ่อปูนนะคะ
เราจะเอาไปดูเองยามไม่ครับ อย่างเล่นไม่น้องกระบอก
นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะนำพ่อแม่พันธุ์นะคะไปใส่ไว้ในกระชังใน
เดี๋ยวน้องก่อยใส่ออกมันก็ได้นะ
บ่อดินนะคะ โอเค
โอ้มา
ถ้ายังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากติดตามคลิปของศูนย์ด้วยนะคะโอ้วันนี้มีคนเข้ามาดูเยอะเลยยินดีค่ะ
แล้วค่ะ
นะคะนะคะนี่ค่ะให้ดูค่ะ
มึงมึงมึง
จับมาค่ะ
สอดเข้าไปใต้เกล็ดนะคะเอียงเข็ม สี่สิบห้า องศานะคะแล้วก็ค่อยๆดันน้ำยางเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวโบอะไร
สวัสดีค่ะคุณสมคิดค่ะตอนนี้ทำการฉีดฮอร์โมนปลาดุกอ่าปลาปลาหมอนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นความสมบูรณ์เพศนะคะให้เขาวางไข่แล้วก็ผลิตน้ำเชื้อนะคะคืนนี้นะคะนับไปนะคะประมาณ
ประมาณนี้เหรอ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะเขาก็จะเริ่มมีความต้องการที่จะผสมพันธุ์นะคะแล้วก็จะทำการผสมพันธุ์วางไข่นะคะในบ่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ลองดู ดูได้ที
เดี๋ยวเราไปดูผลงานของของเด็กๆกันนะคะ นี่ค่ะ
นุกทำอะไรเนี่ยดูได้ตีก้อนก็ได้
เขย่าด้วยนะคะเวลานะ
น้องจาไม่ดู
อ่ะ
เจ๊เหมือนถ่ายรูปยังอ่ะ
ตอนนี้
มา
เลือดร้อน
ได้ได้ที่กันดิ
ดูต้องมาต้องมั้ง
อ่าสอดเข้าไปใต้เกล็ดนะคะอ่านั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ
น้อง
สอดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะน้องๆนะคะ น้องๆทีมนี้นะคะจะค่อนข้าง action นะคะอ่าน้องๆนักศึกษานะคะจากสถาบันนะคะหรือจากวิทยาลัยหรือจากมหาลัยไหนต้องการที่จะมาฝึกงานที่ศูนย์เรานะคะ บอกเลยค่ะต้องขยันนะคะถ้าไม่ขยันนี่ก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะ <coughs> เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างอ่าพี่ๆค่อนข้าง action นะคะ
แมวค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าช่วงรอนะคะก็จะต้องมีการเขย่านะคะ
ดึงดึงเต็มไปนะ
นี่ค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ อ่านะคะ เอาลมออกนะคะ บางทีเข็มตันนะคะก็ต้องเปลี่ยนเข็มนะคะ นะคะ
ไปเร็วไปเร็วเลย
พี่ริวคะพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอค่ะอ่าต้องเลี้ยงอยู่สักประมาณอายุประมาณเท่าไหร่คะถึงนำมาใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้คะ
ก็ประมาณปีปี ปีกว่า
ประมาณปีหนึ่งอะคะ
ครับ
อ่า
ไม่ได้
แล้วแล้วแล้ววันนี้ปีหนึ่งอะคะ
อันนี้ปีกว่านะ
อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะคะก็คัดเลือกที่ ตัวใหญ่นะคะแล้วก็ดูความสมบูรณ์เพศนะคะความพร้อมนะคะ ถ้าอายุแก่เกินไปก็จะไม่ไม่มีความพร้อมของอ่าของเพศมากพออ่ะถ้าถ้าแก่เกินไปก็ พวกไข่แล้วก็พวกน้ำเชื้อหรือรังไข่นะคะ ก็จะ ไม่ไม่แข็งแรงมากพอที่จะผลิตลูกได้เยอะๆนะคะ ค่ะ ค่ะน้องๆนะคะ
อืมเราไปตัดในกล้องไปกินก็ได้นี่ตัดในก็ ในที่กินเยอะๆในก็ไปก็
นี่ค่ะ
ไม่ได้
พี่จีลองอันนี้ดิ ไม่ออกอ่ะ
อ๋อ มีกี่ตัว
นี่ตัวนึงเอาหนองที่ตัวนึง
ค่ะ
ตัว
มาดูน้องๆนะคะตอนนี้ก็ฉีดตัวเมียเสร็จแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ฉีด
ยาหมดเร็วเนาะ
น่าแบบนี้เลย เล่น
ฉีดตัวเมียใกล้เสร็จแล้วนะคะฉีดทั้งหมดสามเข็มสาม
เราต้องเข้ม
สามเข็มนะคะ
เข้มนี่มันกันหนาวเข้มไม่เข้มเขาอ่ะน้อง
เอาทำไมอ่ะเข้มก่อนเลย
การฉีดการฉีดฮอร์โมนนะคะจะต้องใช้เป็นเข็มใหม่ทุกครั้งนะคะเพราะว่าถ้าใช้เป็นเข็มเก่าเนี่ย
เข้มเดียว
หนึ่งคือเกี่ยวกับทางด้านเรื่องโรคด้วยแล้วก็ เกี่ยวกับ เข็มมันตันนะคะจะไม่สามารถจะไม่สามารถฉีดได้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญก็จับสองคนแบบนี้นะคะหนึ่งคนจับปลานะคะอีกคนหนึ่งฉีดฮอร์โมนค่ะส่วนท่านใดที่ชำนาญแล้วก็จะเป็นเหมือนพี่ตรีนะคะก็คือจับมือเดียวได้เลยนะคะ มีความชำนาญนะคะ
ไม่รู้ไม่เข้มแล้วอ๋อไม่อันนี้แล้ว
ค่ะ เราจะต้องฉีดแบบเบามือแล้วก็รวดเร็วนะคะ
อย่างไร
เราพูดได้เลยเนาะ
ตัวผู้ได้ ยากมาตัวผู้มัน
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการฉีดตัวผู้นะคะฉีดตัวผู้ที่
ก็อะไรนี่
เอาเล่เล่เลย
ฉีดฉีดตัวผู้ที่หนึ่ง หนึ่งซีซีนะคะ ใช้ฮอร์โมนสิบไมโครกรัมต่อต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
ขอขอหนึ่งหลอดด้วยค่ะ
โอเค ค่ะ ไปดูนะคะตัวผู้นะคะ ค่ะ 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 ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับศูนย์เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำคลิปดีๆนะคะ มาให้กับทุกท่านได้ดูอีกนะคะถ้ายังไงถ้าท่านใดมีคำถามนะคะ อยากสอบถามนะคะ อยากได้องค์ความรู้ใหม่ๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้สวัสดีค่ะ